เจาะลึก skibidi toilet พัฒนาการของเหล่า skibidi toilet สำหรับซีรีส์ skibidi toilet นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาจนถึง episode ที่ ห้าสิบ แล้ว ถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย แม้ว่าในตอนแรกเนี่ย ทาง DaFuqBoom อาจจะเพียงต้องการสร้างมาขำๆ เพื่อเป็นมีม หรือเพื่อล้อเลียนอะไรบางอย่าง แต่ในตอนนี้ซีรีส์นี้ก็ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ชมใน YouTube รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นเป็นอย่างมาก สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือตัวละครในซีรีส์นี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดีอย่าง The Alliance หรือจะเป็นฝ่ายร้ายอย่างพวก skibidi toilet ก็ล้วนแต่มีความสำคัญและมีความน่าสนใจในตัวเองกันทั้งนั้น หากย้อนกลับไปดูใน episode แรกๆเนี่ยเราก็คงจะเห็นว่าตัวละครพวกนี้นะครับเป็นแค่ตัวละครตลกๆธรรมดา แต่ในเมื่อซีรีส์นี้เดินทางกันมาจนถึง episode ที่ ห้าสิบ เราก็คงจะเห็นแล้วว่าตัวละครพวกนี้มีพัฒนาการ จากเป็นเพียงแค่ตัวละครตลกๆธรรมดากลายเป็นตัวละครที่มีความสามารถเฉพาะตัวและหลากหลายอีกด้วยต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่ซีรีส์ skibidi toilet นั้นเดินทางกันมาจนถึง episode ที่ ห้าสิบ ในคลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปดูพัฒนาการของตัวละครที่สำคัญที่สุดในซีรีส์นี้ นั่นก็คือตัวละครฝ่าย skibidi toilet ว่าตั้งแต่เริ่ม episode ที่ หนึ่ง จนตอนนี้ก็ episode ที่ ห้าสิบ ไปแล้ว ตัวละครฝ่าย skibidi toilet นั้นมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นตัวเอง ความสามารถและอาวุธไปในทางไหนบ้าง พวกมันพัฒนาสิ่งนี้มาเพื่ออะไร และส่งผลอะไรกับเรื่องราวในซีรีส์นี้บ้าง ก่อนจะไปดูนะครับ หากเพื่อนๆยังไม่ได้กดไลค์และกดติดตามช่อง BosChoo เราก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกในคลิปต่อไป ที่เราจะกลับมาพูดถึงการพัฒนาของเหล่า cameraman speakerman และ ทีวีแมน แต่ถ้าหากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คอนเทนต์เจาะลึก skibidi toilet พัฒนาการของเหล่า skibidi toilet สำหรับคนที่ติดตามคอนเทนต์ของซีรีส์ skibidi toilet อยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าเจ้าพวก skibidi toilet นั้นเป็นตัวร้ายของซีรีส์นี้ โดย skibidi toilet ตัวแรกที่เป็นต้นกำเนิดของ skibidi toilet เนี่ยจะเป็นเพียงชักโครกตัวหนึ่งที่มีหัวมนุษย์โผล่มาจากด้านใน โดยใบหน้าของมนุษย์คนนั้นนะครับก็จะเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ค่อนข้างที่จะหลอน แต่ยังไม่ได้แสดงความเป็นอันตรายใดๆต่อมนุษย์เลย ต่อมานะครับใน episode ที่ สอง เราก็จะได้มีโอกาสได้พบกับ skibidi toilet อีกเช่นเคย แต่ในครั้งนี้นะครับเราจะได้พบมันในโถฉี่ของผู้ชาย ดังนั้นพัฒนาการสำหรับ อี พี ที่สองนะครับก็คือการที่พวกมันเนี่ยสามารถขยายพันธุ์หรือทำตัวเองให้มีมากกว่าหนึ่งได้ พัฒนาการของพวก skibidi toilet อี พี ที่ สาม จะเป็นการพัฒนาการในเรื่องของขนาดตัว ใน episode นี้นะครับเราจะได้พบกับ skibidi toilet ในขนาดยักษ์และขนาดใหญ่ และนอกจากการพัฒนาในเรื่องของขนาดตัวแล้ว มันยังพัฒนาบทบาทของตัวเองให้กลายเป็นตัวร้าย โดยการทำร้ายมนุษย์ต่อหน้ามนุษย์คนอื่นๆ ใจกลางเมืองอีกด้วย พัฒนาการอย่างต่อไปของพวก skibidi toilet ใน episode ที่สี่นะครับเป็นพัฒนาการในเรื่องของการแพร่พันธุ์ โดยพวกมันนั้นจะสามารถแพร่พันธุ์เชื้อ skibidi toilet ไปสู่มนุษย์ด้วยการเข้าใกล้เพียงแค่นั้น หลังจากนั้นครับมนุษย์ก็จะกลายเป็นเหล่า skibidi toilet ไปในทันที แถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับ episode นี้เนี่ยคือพวก skibidi toilet นั้นได้มีการพัฒนาตัวละครฝ่ายตัวเอง ในเรื่องของขนาดตัวนะครับแต่เป็นขนาด size mini ออกมาด้วยใน episode ที่ห้านะครับการพัฒนาของฝ่าย skibidi toilet นั้นก็เริ่มน่ากลัวแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากพวกมันเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองให้ลอยอยู่กลางอากาศได้เลย และยังสามารถปล่อย skibidi toilet ขนาดเล็กออกมาจากปากพวกมันได้อีกด้วยนะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับสำหรับพัฒนาการต่อไปที่เกิดขึ้นใน episode ที่ แปด โดยในครั้งนี้นะครับไม่ใช่การพัฒนาในรูปร่างหรืออาวุธนะครับแต่เป็นการพัฒนาการด้านสงคราม ที่พวกมันนั้นจะรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับฝ่าย cameraman และใน อี พี ที่ เก้า นะครับพวก Skibidi Toilet นั้นได้มีการพัฒนาการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์โดยการสร้างอนุสาวรีย์เพื่อบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่แถมใน episode นี้นะครับพวกมันเนี่ยยังมีการพัฒนาด้านการเมืองการปกครอง ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากตำรวจที่กำลังไล่จับพวก cameraman อยู่นั่นเอง พัฒนาการด้านถัดไปของฝ่าย Skibidi Toilet นะครับคือการที่พวกมันเนี่ยมีศาสนาเป็นของตัวเอง และมีผู้นำศาสนาซึ่งนั่นก็คือ Holy Skibidi Toilet ซึ่งศาสนาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่คอยยึดให้พวกมันมีเป้าหมายอย่างเดียวกัน ไม่ย้ายข้างหรือว่าทรยศต่อพวกเดียวกันเอง พัฒนาการอย่างต่อไปนะครับจะเป็นพัฒนาการด้านอาวุธแล้ว ซึ่งความสามารถหรือว่าอาวุธชิ้นแรกที่ถูกพัฒนาขึ้นเนี่ยก็คือดวงตาเลเซอร์ของ G-Man Skibidi Toilet ที่มีพลังการทำลายล้างสูง ยิงไปที่ไหนก็เกิดการระเบิดได้ทั้งนั้น ในช่วงนี้นี่เองครับทำให้ฝ่าย Cameraman นั้นเสียเปรียบฝ่าย Skibidi Toilet เป็นอย่างมาก จนมาใน episode ที่ สิบสี่ นี่ครับเราก็จะได้พบกับการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีจรวดเข้ามาใช้ในการเคลื่อนที่ของฝ่าย Skibidi Toilet ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงที่ฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยได้เปรียบในสงครามเหมือนเดิม และพอมาใน อี พี ที่ สิบหก นะครับฝ่าย Skibidi Toilet นั้นก็มีศูนย์วิจัยเป็นของตัวเอง ซึ่งด้านในก็จะมีเหล่า Skibidi Toilet ที่เป็นวิศวกรและเทคโนโลยีบางอย่าง ถือเป็นอีก episode หนึ่งนะครับที่ชี้ให้เห็นว่าพวก Skibidi Toilet เนี่ยมีความคิดมีความรู้ในด้านเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน และใน episode ที่ สิบเจ็ด นั้นก็มีตัวละครตัวหนึ่งครับ มีชื่อว่า Spider Skibidi Toilet ที่มีขายาวๆ คล้ายๆกับแมงมุมถึง สาม ขาด้วยกัน ซึ่งการพัฒนานี้นะครับเป็นการป้องกันไม่ให้ฝ่าย Cameraman นั้นเข้าถึงตัวพวกมันได้ง่ายขึ้นทำให้มันเป็นเหยื่อจากการถูกกดชักโครกได้น้อยลงนั่นเอง พัฒนาการครั้งต่อไปนะครับเกิดขึ้นไกลมากๆเลยนั่นก็คือใน episode ที่ ยี่สิบเก้า โดยในครั้งนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเรียกว่าการพัฒนาได้หรือเปล่า แต่เราเนี่ยจะได้พบกับ Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่มีรูปร่างแปลกผิดปกติ ซึ่งเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Glitch Skibidi Toilet นั่นเอง โดยมันเนี่ยจะมีความเร็วสูงมากๆนะครับสามารถกำจัดฝ่าย Cameraman แล้วก็ Speakerman ได้ เจ็ด คนอย่างรวดเร็วสำหรับเจ้า Glitch Skibidi Toilet นั้นนะครับผมยังไม่ขอฟันธงแล้วกันว่ามันคือการพัฒนาจริงๆ หรือว่าเป็นความผิดพลาดของฝ่าย Skibidi Toilet เอง แต่ถึงยังไงนะครับมันก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความสามารถสูงมากๆเลยทีเดียว พัฒนาการอย่างต่อไปของฝ่าย Skibidi Toilet นะครับเกิดขึ้นที่ episode ที่ สามสิบ โดยถือเป็นพัฒนาการที่เรียกได้ว่าพลิกโฉมการต่อสู้ของสงครามนี้เลยทีเดียว โดยสิ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นนั้นนะครับมีชื่อว่า Parasitic Skibidi Toilet มีความสามารถในการเข้าควบคุมทหารฝ่ายตรงข้าม เพื่อใช้เป็นประโยชน์ให้แก่ฝ่ายตัวเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าปรสิตตัวนี้เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายให้กับฝ่าย The Alliance ได้เป็นอย่างดี และสร้างความได้เปรียบให้กับฝ่ายของมันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว จนถึงขณะนี้นะครับใน episode ที่ ห้าสิบ แล้ว ก็ยังมีตัวละครที่ถูกควบคุมโดย Parasitic Skibidi Toilet อยู่เลย แถมเจ้า Parasitic Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับยังถูกพัฒนาให้มีขนาด Large เพื่อสามารถควบคุมทหารฝ่ายตรงข้ามที่มีขนาดไททันได้อีกด้วย และตัวละครที่ถูกควบคุมนั้นนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Titan Speakerman เทคโนโลยีอย่างถัดไปนะครับก็คือปืนเลเซอร์ที่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆกับดวงตาเลเซอร์ของ G-Man skibiditoilet แต่ออกมาในรูปแบบของปืน ซึ่งมีความรุนแรงพอๆกันนะครับถึงแม้ว่าใน episode ที่ สามสิบสอง เนี่ยปืนเลเซอร์ของ Camouflex Skibidi Toilet วี สอง จะถูกใช้อย่างไม่คุ้มค่านักก่อนที่มันจะถูกทำลาย แต่ก็ถือเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่จะต้องเป็นประโยชน์กับฝ่าย Skibidi Toilet ในอนาคตอย่างแน่นอน พัฒนาการอีกอย่างหนึ่งของฝ่าย Skibidi Toilet ที่มีประโยชน์ที่เกิดขึ้นใน อี พี ที่ สามสิบเก้า นั้น ก็คือที่ป้องกันการกดชักโครกที่สร้างความยุ่งยากให้กับฝ่าย Cameraman เป็นอย่างมากที่ต้องการกดชักโครกเพื่อที่จะกำจัด Skibidi Toilet นั่นเองถึงแม้ว่าใน episode นี้นะครับอุปกรณ์นี้จะถูกแก้ไขได้โดยการเปิดออกเฉยๆ แต่ผมเชื่อเลยนะครับว่ามันจะมีประโยชน์ในอนาคตอย่างแน่นอน และใน episode ที่ สามสิบเก้า ไปจนถึง สี่สิบเอ็ด เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับฝ่าย Skibidi Toilet อย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากในช่วง episode ที่กล่าวมานั้นนะจะเป็น episode ที่ฝ่าย ที วี Man เนี่ยได้เปิดตัวและแสดงความสามารถสุดโหดออกมา จนฝ่าย Skibidi Toilet นั้นไม่สามารถต่อกรกับพวก ที วี Man ได้เลย จนมาถึง episode ที่ สี่สิบสอง นะครับที่ฝ่าย Skibidi Toilet นั้นได้ทำการขโมยแว่นสำหรับป้องกันแสงของฝ่าย ที วี Man ได้สำเร็จ โดยใช้พัฒนาการของฝ่าย Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ทำให้ปากของมันนั้นหายไปทำให้ไม่สามารถกดชักโครกตัวเองได้ ซึ่งมันนั้นก็พอจะมีโอกาสรอดบ้าง เมื่อโดนลำแสงของฝ่าย ที วี แมน ที่จะบังคับให้พวกมันนั้นใช้ปากของตัวเอง ดึงชักโครกที่อยู่ด้านหลังออก และพัฒนาการอย่างต่อไปนะครับก็เกิดขึ้นใน episode ที่ สี่สิบสาม นั่นก็คือแว่นกันแดดนั่นเอง ซึ่งสามารถป้องกันแสงต่างๆจากฝ่าย ที วีแมน ได้ และช่วยให้ Skibidi Toilet นั้นพอที่จะเข้าใกล้เพื่อสู้กับฝ่าย Cameraman และ Speakerman ได้อีกครั้งหนึ่ง จนมาใน อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับฝ่าย Skibidi Toilet นั้นก็ได้มีการปรับปรุงเทคโนโลยีเข้ามาใช้กับทหารฝ่ายตัวเองอย่างแรกก็คือขาแมงมุมที่สามารถขยับได้อย่างอิสระนะครับหรือจะเรียกว่าหนวดปลาหมึกก็ได้ ถูกปรับใช้คู่กับ Skibidi Toilet ขนาดไททันที่ใส่แว่นกันแดด เพื่อหวังจะให้มันมาจัดการ Titan ที วีแมน ให้ได้สำเร็จต่อไปก็คือเทคโนโลยีการยิงจรวดจากฝ่าย Skibidi Toilet ที่ยังอยู่ใน episode ที่ สี่สิบสี่ เช่นเดียวกัน โดยเทคโนโลยีการยิงจรวดนี้นะครับถูกใส่มาให้พวก Skibidi Toilet เพื่อให้พวกมันนั้นสามารถโจมตีศัตรูได้ในระยะไกล ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีนี้นะครับจะไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆให้กับฝ่าย ที วีแมน ได้เลยก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นอีกพัฒนาการหนึ่งที่ดีมากๆ ที่มันมีการโจมตีระยะไกลกับเขาบ้าง พัฒนาการอย่างต่อไปนะครับ เกิดขึ้นที่ Skibidi Toilet อี พี ที่ สี่สิบหก นั่นคือพัฒนาการของการปิดหู เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงจากฝ่าย Speaker Man และปิดตาเพื่อไม่ให้เห็นแสงจากฝ่าย ที วี Man และอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ถูกพัฒนามาพร้อมกับการปิดตานั้นก็คือกล้องสำหรับใช้ดูแทนตาของมันนั่นเอง พัฒนาการอย่างสุดท้ายที่เกิดขึ้นใน episode ที่ สี่สิบหก นะครับนั่นก็คือมีดหรือว่าดาบถูกใช้ในการโจมตีศัตรูด้วยการกวัดแกว่งอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าใน อี พี นี้นะครับมันจะไม่สามารถโจมตีฝ่าย Cinema Man โดน แต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการในการโจมตีระยะใกล้ของพวก Skibidi Toilet ที่มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียว พัฒนาการอย่างต่อไปนะครับเกิดขึ้นที่ Skibidi Toilet episode ที่ สี่สิบเจ็ด เป็นเทคโนโลยีจากตัวละครที่มีชื่อว่า Flying Dual Buzzsaw Skibidi Toilet นั่นก็คือเทคโนโลยีเลื่อยไฟฟ้าที่ถูกพัฒนามาเพื่อตัดชิ้นส่วนต่างๆ ของฝ่ายศัตรูออก เพื่อให้ฝ่ายศัตรูนั้นเสียเปรียบในการต่อสู้ แถมใน episode นี้นะครับก็ได้มีการพัฒนาแว่นกันแสงที่สามารถใช้เพื่อป้องกันแสงจากฝ่าย ที วี Man ในขณะที่พวกมันนั้นยังคงมองเห็นอยู่อีกด้วยอีกการพัฒนาหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับที่เกิดขึ้นใน episode ที่ สี่สิบเจ็ด นั่นก็คือการทำให้ Parasitic Skibidi Toilet นั้นบินได้ เพื่อที่มันจะสามารถลอบเข้าไปควบคุมศัตรูจากทางด้านบน แทนที่จะต้องหาจุดที่จะกระโดดหรือว่าไต่ขึ้นไป นี่ก็ถือว่าเป็นอีกการพัฒนาหนึ่งนะครับที่ชาญฉลาดที่จะช่วยให้การเข้าควบคุมศัตรูของฝ่าย Skibidi Toilet นั้นทำได้ง่ายขึ้นเป็นอย่างมาก และใน episode ที่ สี่สิบแปด นั้นก็ได้มี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ถูกสร้างมา โดยการนำเทคโนโลยีที่สำคัญต่างๆของฝ่าย Skibidi Toilet มารวมกัน สร้างเป็นอุปกรณ์สังหารขึ้น ชื่อของมันนั้นก็คือ Flying Buzzsaw Skibidi Toilet ที่รวบรวมอุปกรณ์สังหารต่างๆเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยไฟฟ้าที่ใช้ต่อกรกับฝ่าย ที วีแมน ปืนเลเซอร์ที่เป็นอาวุธสุดโหดจากฝ่าย Skibidi Toilet ความสามารถในการลอยตัวที่ป้องกันการกดชักโครก และแว่นกันแสงที่ติดอยู่กับหัวมันเลย ถึงแม้ว่าเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับจะโผล่มาให้เราเห็นแค่สอง episode แต่ก็ถือว่าเป็นการรวมอุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน และเป็นไอเดียที่ดีมากๆ และ Skibidi Toilet ที่เกิดขึ้นจากการรวมเทคโนโลยีหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน ก็โผล่มาใน Skibidi Toilet episode ที่ สี่สิบเก้า ขนาดตัวของมันนะครับถึงแม้ว่าจะเล็กกว่า Skibidi Toilet ใน อี พี ที่ สี่สิบแปด ก็ตาม แต่มันก็รวดเร็วกว่าเช่นเดียวกัน มันมีทั้งแว่นกันแสง แขนกล ขาและเลื่อยไฟฟ้า รวมอยู่ในตัวของมันตัวเดียวเลยทำให้ Skibidi Toilet ตัวนี้นั้นมีความสามารถที่เก่งทั้งด้านโจมตีและการป้องกัน และแล้วนะครับเราก็เดินทางกันมาจนถึง Skibidi Toilet episode ที่ ห้าสิบ ซึ่งใน episode นี้นะครับเราก็จะได้เห็นความสามารถและเทคโนโลยีต่างๆของฝ่าย Skibidi Toilet ซึ่งหลายๆอย่างนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เคยเกิดขึ้นใน episode ที่ผ่านมา เรามาเริ่มกันที่การพัฒนาอย่างแรกกันเลย นั่นก็คือความสามารถในการพ่นไฟ ซึ่งต้องขอชมฝ่าย Skibidi Toilet เลยนะครับว่าสามารถพัฒนาความสามารถนี้ได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากความสามารถนี้นะครับเพิ่งถูกปล่อยมาใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า โดย ที วี Woman ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่เห็นว่าไฟที่มันพ่นออกมานั้นมีความเสียหายมากเพียงใด แแต่ก็รู้ได้เลยนะครับว่าจะต้องเป็นความสามารถที่ดี และถูกปรับใช้ใน Skibidi Toilet episode ต่อไปอย่างแน่นอน พัฒนาการอย่างต่อไปนะครับก็คือมีดที่เคยถูกนำมาใช้แล้วใน Skibidi Toilet episode ที่ สี่สิบหก โดยเจ้า Skibidi Toilet เครื่องดูดฝุ่น ซึ่งครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นว่ามันใช้มีดโจมตีอะไรก็ตาม แต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นการระเบิดที่เกิดขึ้นจากการโจมตีด้วยมีดของมัน ก็ยังถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีเก่าที่ตัวเองเคยมีมาใช้ในการต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนเคย เทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ใน episode ที่ ห้าสิบ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือจรวดที่สามารถโจมตีศัตรูได้ในระยะไกล ซึ่งจรวดนี้นะครับเคยถูกใช้โจมตี Cinema Man มาแล้วใน episode ที่ สี่สิบสี่ และในการทำสงครามใน episode นี้นะครับจรวดพวกนี้ก็ถูกนำมาใช้โดย Skibidi Toilet ที่สามารถบินได้ ถึงแม้ว่าการโจมตีจะไม่รุนแรงมาก แต่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนานำอาวุธจรวดมาใช้คู่กับตัวละครที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและอิสระ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือพัฒนาการของฝ่าย Skibidi Toilet ทั้งด้านความสามารถและอาวุธ ซึ่งดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะออกมาดี ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ตอบโจทย์ในการต่อสู้กับฝ่าย The Alliance แม้ว่าฝ่าย Skibidi Toilet นั้นจะถูกจัดการและแพ้ในการต่อสู้อยู่บ่อยครั้ง แต่มันก็ยังไม่เคยหยุดพัฒนาสายพันธุ์ ความสามารถและอุปกรณ์ต่างๆ มาสู้กับศัตรูของมันเลย สิ่งที่น่าสนใจจริงๆสำหรับฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยก็คือการที่มันรวมเอาเทคโนโลยีเก่าๆหลายๆอย่างมาปรับใช้ เพื่อให้เกิดเป็น Skibidi Toilet ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ยังไงซะผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันเชียร์ฝ่าย Skibidi Toilet ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะถ้าหากศัตรูไม่เก่งแล้ว พระเอกก็คงจะไม่เท่เช่นเดียวกัน และเพื่อนๆเลยครับคิดว่าเทคโนโลยีไหนของฝ่าย Skibidi Toilet นั้นดีที่สุด และมีความคิดที่จะนำอุปกรณ์ชิ้นไหนมารวมกันบ้าง หรือแม้กระทั่งอยากให้ฝ่าย Skibidi Toilet นั้นพัฒนาไปในทางไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์แชร์ความคิดกันได้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองซีรีส์ Skibidi Toilet ครบ ห้าสิบ episode เราจะมาพบกับการพัฒนาของฝ่าย The Alliance กันบ้าง ว่าพวกเขานั้นคิดค้นพัฒนาและปรับตัวเพื่อที่จะสู้กับฝ่าย Skibidi Toilet ยังไงบ้าง แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับคนที่ยังไม่กดไลค์และกดติดตามช่อง BosChoo ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าคุณจะไม่ได้เห็นคลิปนั้นอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับพัฒนาการของเรา Skibidi Toilet และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ